แต่แม่ต้องไม่หยุดสวยถูกไหมคะลูกใช่ไหมคะมาม่าสวยไหมคะ
ไม่สวยค่ะไม่สวยค่ะไม่สวย
หอมมากเลยช่อแฮช่อแฮใช้ได้ด้วยเนาะโอ้ยตบเบาๆตบเบาๆ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะดูคลิปนี้กันไปยาวๆนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคลิปนี้เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเนี่ยจะมีกติกาชวนเล่นเกมแล้วก็แจกของรางวัลอีกแล้วเป่ายิงฉุบอะไรเรา
บอย เออยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบชัยชนะค่ะ
ให้ชนะเหรอคะเอาล่ะวันนี้เรามีของดีของดังในตำนานที่ทุกคนตามหาสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์แล้วก็คุณแม่หลังคลอดให้นมลูกอยู่หรือว่าคุณแม่ที่ไม่ได้ให้นมแล้วก็ตามเพราะว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยและช่วยให้คุณแม่กลับมาสวยเหมือนเดิมมันคือ เย้ El Primero นะคะ
อันนี้คือคุณพ่อนี่คือคุณแม่นี่คือคุณลูก
เหรอคะ El Primero เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้านะคะให้คุณแม่เนี่ยกลับมาสวยวิ้งเหมือนเดิมเพราะว่าคุณแม่เนี่ยตอนท้องหรือว่าตอนหลังคลอดมาแล้วเนี่ยจะต้องเผชิญกับสภาพผิวที่มันทรุดโทรมสภาพผิวที่แบบพังแต่แม่ต้องไม่หยุดสวยถูกไหมคะลูกใช่ไหมคะมาม่าสวยไหมคะ
ไม่สวยค่ะไม่สวยค่ะไม่สวยค่ะ โอ้ยหา ความรักความเมตตา
เอาใหม่เทคสองมาม่าสวยไหมคะ
สวย
แหมถูกต้อง นี่ตัวแรกตัวแรกตัวแรกตัวนี้เลยตัวนี้ Hydro Skin Hydro Skin คือน้ำตบคอลลาเจนนั่นเองมันจะเป็นทาไป
น้ำตกก็คือพอมันตกมาจากสายไฟค่ะน้ำตกน้ำตกน้ำตก
ทาไปทา ทา ไม่ใช่ค่ะน้ำตบคอลลาเจนไม่ใช่น้ำตกค่ะลูกน้ำตกน้ำมัน waterfall ค่ะไม่ใช่ค่ะน้ำตบคอลลาเจน <laughs> เกราะป้องกันผิวหน้าของคุณแม่นะคะให้ผิวชุ่มชื้นลดเลือนริ้วรอยผลัดเซลล์ผิวหมองคล้ำกระจ่างใสด้วยอ่าอ่ะวิธีการใช้ง่ายมากเลยให้ให้ม้าไหมล่ะเถอะทาอ่ะทาให้ม้าก็ได้อ่ะ ทาที่หน้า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 เช้าเย็นนะคะ ทาทาไปตบเบาๆเบาๆเอาเอาเอาตบตบเบาๆตบคือเบาๆเบาๆนิดเดียวพอ เอาเบาๆนิดนึงเบาๆนิดนึงมันเป็นน้ำแร่บริสุทธิ์แล้วก็ พืชออร์แกนิกนะคะเกรดพรีเมียมดังนั้นปลอดภัยจะช่วย
หอมมากเลยค่ะ
หอมมากเลยค่ะกัน ยู วี กันแสงกันความร้อนกันลมกันความแห้งทั้งหลายในแต่ละวันที่เราจะต้องเผชิญตัวนี้นะ Hydro Skin แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะอร่อยๆลดเลือนริ้วรอยได้ผลัดเซลล์ผิวหมองคล้ำต่างๆตัวนี้ตัวแรกเลย ว้าวทาแล้วสบายหน้ามันซึมเข้าไปทันทีเลย อ้าวมีอีกมีอีกตัวนี้คือตัว emulsion น้ำนม emulsion น้ำนมตัวนี้
เมื่อกี้ไปแปะให้พ่อค่ะ
หรอคะดีไหมคะบำรุงผิวหน้าคุณพ่อก็ได้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
หรอคะนี่ emulsion น้ำนมเนี่ยเป็นตัวที่ทาตัวต่อมาได้เลยมันก็คือ moisturizer นี่เดี๋ยวช่อแฮบีบกดมันเป็น moisturizer ที่เบาบางมากๆซึมเข้าสู่ผิวคุณแม่ได้เลยโดยที่ไม่เหนอะหนะเหมาะกับสภาพอากาศเมืองไทยนี่นี่นี่ให้ดูครีมค่ะเป็นอย่างนี้ทาทั่วๆทั่วๆหน่อยทาช่วยมาม่าทาหน่อย
ค่ะตรงไหน
ทั่วหน้าเลยค่ะเหมือนกับโลชั่นกับเจลผสมกันอ่ะมันบางเบาแล้วก็ซึมเข้าหน้าได้เลยทั่วทุกรูขุมหอมมากเลยช่อแฮอ๋ออ๋อเบาเบาเบาตบเบา ตัวตัว emulsion น้ำนมเนี่ยคุณสมบัติพิเศษก็คือสามารถช่วยเคลือบผิวของเราค่ะทำให้เก็บความชุ่มชื้นไว้ภายในในขณะเดียวกันมันก็จะช่วยทำให้ผิวของเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้นไม่ว่าแม่มีน้องอยู่ในท้องหรือว่าแม่หลังคลอดเนี่ยบางทียังให้นมลูกอยู่ใช่ไหมหน้าก็พังโทรมไปหมดเลยผิวต้องฟื้นฟูบำรุงกันหน่อยและที่สำคัญเราก็ต้องเป็นห่วงของ
ต้องลงลาดต้องลงลาดต้องลงลาด
เราก็ต้องเป็นห่วงของ เราก็ต้องเป็นห่วงของ บำบำรุงราษฎร์ไม่ใช่อันนี้เราจะบำรุงผิวหน้าด้วยโอเค
ต้องลงลาด
ไม่ใช่บำรุงราษฎร์เป็นโรงพยาบาลค่ะ จะเหมือนกับสาวเกาหลีเลยเนาะที่แบบหน้าชุ่มชื้นคือสาวเกาหลีเขาทาตัวนี้แล้วเขาก็ลงเครื่องสำอางอีกชั้นหนึ่งให้หน้ามันผ่องวิ้งไปเลย ตัวนี้เนี่ยผิวจะหายใจได้เพราะมันเบาบางมากนี่ลงก่อนลงเมคอัพผิวจะเปล่งประกายชะลอริ้วรอยต่างๆที่จะมี ใช่ไหมมาเป็นไงผิวเปล่งประกายแล้วไหม วิ่งไหมวิ่งไหม อ่ะตัวต่อไป
ตัววาสลีน
ไม่ใช่ค่ะตัวนี้คือเจลหยดน้ำ Aqua Water Drop เจลหยดน้ำอ่ะอันนี้แหละอันเนี้ยพอบีบมาแล้วก็ให้ตบลงบนผิวหน้าเบาๆตัวนี้นี่
ใช่ทำได้ไหม
ช่อแฮทำได้เปล่าตัวเนี้ยเด็กๆก็ทาได้ด้วยนี่อ่ะตบตบตบบนหน้ามาเบาๆทาก่อนแล้วก็ตบลงเบาๆ อืม แล้วก็ตบเบาๆว่า ให้มันซึมเข้าไปในผิวอืมอืม อืมอืมมันจะเป็นโอ๊ยเบาๆลูกขานี่หน้าออกมา ตบเบาๆตบเบาๆนะคะมันจะแตกตัวเป็นหยดน้ำเป็นหยดน้ำขึ้นมาบนผิวให้เห็นเลยอะค่ะถ้าใครที่ผิวแห้งมากๆมันก็จะซึมลงไปบำรุงผิวผิวเราแห้งกร้านผิวเราหยาบแล้วรูขุมขนต่างๆที่มันใหญ่โตขึ้นมาเนี่ยทำให้มันกระชับผิวที่ขาดน้ำเนาะคุณแม่จะแบบผิวโทรมมากเพราะว่านอนน้อยนอนไม่เป็นไรเฮ้ยให้ช่อแฮทาได้เนี่ยเพราะว่าตัวนี้นะคะสามารถบำรุงได้แม้กระทั่งเด็กปลอดภัย แล้วก็ในกรณีที่เราจะต้องไปออกแดด แล้ววันนั้นเนี่ยลืมเอาครีมกันแดดของลูกออกมาแน่ถ้าลืมเอาครีมกันแดดของลูกออกมา คุณแม่ก็ใช้ตัว Aqua Water Drop ตัวนี้ได้ เพราะว่ามันปลอดภัยกับเด็ก แล้วก็มันช่วยป้องกันการทำร้ายผิวจากพวกแสงพวกอะไรได้ ถ้ามันเป็นทริคเลยนะ ถ้าเกิดว่าเติมไว้ก่อนตอนก่อนแต่งหน้าอย่างเงี้ย มันก็เครื่องสำอางจะติดดีขึ้น ทุกตัวเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ จากน้ำแร่บริสุทธิ์นะคะ พืชที่เป็นออร์แกนิกทั้งหมดเลย หอมไหมหอมไหมช่อแฮ หอมไหม แล้วหน้านิ่มไหมคะ เนี่ยแหละค่ะ จบทุกปัญหาจะเป็นรูขุมขนไม่กระชับเหมือนเดิม ผิวหมองคล้ำ สิวฝ้ากระจุดด่างดำ ผิวไม่สม่ำเสมอนะคะ หรือว่าความชุ่มชื้นของผิวหายไป ต้องใช้ El Primero เลย บอกเลยว่าทุกตัวเนี่ย มันปลอดภัยกับคุณแม่แล้วก็ปลอดภัยกับคุณลูกด้วยนะคะ เสร็จทุกขั้นตอนเรียบร้อยแล้ว ขั้นต่อไปเราก็ไปจัดการเด็กได้เลยค่ะ เออเพราะว่าผลิตภัณฑ์ปลอดภัยนะคะ ไม่ระคายเคืองผิวเด็กๆค่ะ อยากได้กันแล้วใช่ไหมล่ะคะ มาร่วมสนุกกับแก๊งสามช่อและ El Primero นะคะ คุณแม่แค่ส่งรูปคุณแม่กับน้องนะคะ เข้ามาใน inbox ของแก๊งสามช่อ และรูปไหนที่ได้รับการคัดเลือกนะคะ จะเข้าสู่รอบโหวตต่อไป รูปไหนที่ได้รับการโหวตสูงสุดก็จะได้รับผลิตภัณฑ์ El Primero ไปเลย เย้ ส่งกันเข้ามาได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ คุณแม่ต้องสวยกันตลอดเวลานะคะ ตัวช่วยความสวยของคุณแม่พร้อมอยู่แล้ว El Primero El Primero ค่ะ
Please subscribe and press the bell icon.